สวัสดีครับ คลิปต่อไปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไปชมครับ จอมขมังเวทย์ ต้องขอขอบคุณสำหรับเอฟเฟค ฉากเขียวดีๆกับทาง ผู้ที่แบ่งปัน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ